สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องก้อง กาฬสินธุ์สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับพบกับบ่าวก้องนะครับ มื้อนี้ บ่าวก้องนะครับพาพี่น้องแฟนคลับนะครับ มาตกปลานอกสถานที่นะครับ ก็ อยู่ทางอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะนะครับ เป็นบ่อต้นมะพร้าวนะครับเนาะนะครับ ก็ ค่าคันนะครับเนาะประมาณคันละ300 บาทนะครับผม ปลาออกได้หมดนะครับ ก็มื้อนี้นะครับมากับพันโต่งนะครับเนาะส่อง จับจูดนะครับเนาะ ก็ ไปตามกันนะครับเนาะ ว่าสิมานก่อนบอนะครับวันนี้นะครับ ตอนอื่นเราก็ไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับเนาะ ไปครับบ่เป็นการเสียเวลานะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเนาะ กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์นะครับผม ก็ติดตามกันเลยนะครับเนาะไปครับ
ติดเบ็ด อย่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ง่าไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลอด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 
มาแล้วครับ ตัวแรกตัวแรก ใช้สวย
ปลด เอายกขึ้นมาเดี๋ยวจับหางโชว์
สวยครับสวย
ใส่โล่อะ จับหางผ่าครับนี่
มันคือมีเบ็ด
เลยครับ ปลดเลย
เบ็ดมันหลุดแล้วมันคาอยู่
โอ้มันเกินเลย นะครับพี่น้องแฟนคลับครับผม ตัวที่ 5 นะครับเนาะ ออกคลิปแน่บ่ออกคลิปแน่นะครับเนาะ ออกกล้องแน่บ่ออกกล้องแน่นะครับผม เปิดทันแน่บ่เปิดทันแน่ครับผม ไป ตามกันต่อครับผม สรุปยอดวันนี้นะครับ
หนึ่ง สอง สาม
ครับผมพี่น้องแฟนคลับครับ หลังจากที่เฮานะครับ มาได้ตกปลาเนาะนะครับ อยู่หมายสวนมะพร้าวนะครับ อยู่ทางสหัสขันธ์นะครับผม วันนี้นะครับ สรุปยอดนะครับ ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะครับเนาะ ปลาบ่ค่อยกินกระดอนครับพี่น้องแฟนคลับ ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องก้อง กาฬสินธุ์นะครับเนาะ เฮาก็จะพยายามเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องแฟนคลับสู่ผู้สู่คนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องก้อง กาฬสินธุ์นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพาจากพี่น้องแฟนคลับตามนี้นะครับผม สวัสดีครับ